สวัสดีครับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับช่องเด็กใต้ Channel นะครับ วันนี้เด็กใต้ Channel มานำเสนอกุ้ง ลายเสือนะครับ พร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับแล้วก็มีผัก ยังมาใหม่นะครับมีแครอทนะครับ ผักลิ้นไม้นะครับมีแต้งนะครับแล้วก็มีมะระนะครับ แล้วก็ถั่วพลู แล้วก็หอมชีนะครับตั้งที่เด็กใต้ Channel ห่างหายไปนานนะครับช่วงนี้มันช่วงยุคโควิดนะครับ วันนี้ก็มาจัดเมนูแบบ ธรรมดาธรรมดานะครับมานะครับ ทานด้วยกันนะครับพี่น้องมาครับ ลองเลยนะครับอันนี้ห่างหายกันไปนานนะครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ ก็อย่าใจถ้วยนะครับพี่น้อง ครับ ตัวใหญ่ๆพี่น้อง กรอบๆนะครับครับ ตัวใหญ่ๆครับ กุ้งลายเสือครับ นะครับนะ ก็ เหมือนเดิมนะครับ อย่าลืม ช่องเด็กใต้ Channel คนนี้นะครับกดคว้ากดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับนะ ช่วง เด็กใต้ Channel ห่างหายไปนานนะครับเป็น เกือบเดือนนะครับ ช่วงนี้ ไม่ค่อยสบายด้วยนะครับ ครับตัวใหญ่ๆไปหน่อย เริ่มไปน้อง กระเทียมครับ เต็มต้นครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยเหมือนเดิมนะครับสำหรับท่านที่ไม่กินดิบนะครับนะ อย่าดราม่ากันนะครับนะอย่าว่ากันนะครับ เป็นความชอบส่วนบุคคลนะครับ ให้เป็นเดือนนะครับ เด็กใต้ครับ ไปไม่ได้ก็แนวจวดพี่น้อง เอาครับจัดไปเพื่อพี่น้องครับ FC ทุกท่านนะครับตั้งไทยตั้งลาว เพื่อนบ้านครับแล้วก็อยู่ที่อยู่เกาหลีเหนือและอยู่ต่างประเทศนะครับนะครับ ขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านที่ยังติดตาม ช่องเด็กใต้ Channel นะครับ ร้อยแรงร้อยแรงร้อยแรงพี่น้องเออ ครับลอง กับวาซาบิมั้งนะครับ กัดปันนี้ไปเลยพี่น้อง ราดน้ำ จิ้มไปเลยนะครับ ปีดกันรั่วพี่น้อง ย้อนแซงไปนิดนะครับพี่น้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับนะ ผักไปครับผักแพรวผักแพรว มันจะออกเผ็ดๆไปหน่อย ต้องกินกับ ลาบวัวนะครับ ครับ คลองมู่เลยพี่น้อง เป็นวัดไอ้วัดนะครับนี่ สุดยอดครับ จัดมา1 กิโลพี่น้องวันนี้ กุ้งลายเสือ ตัวใหญ่ๆครับเนื้อแน่นๆครับ สดๆครับ รสแพง เอากินไหม เอาแบบ สดน้ำจิ้มตามลั่งนะครับ ครับ เนื้อแน่นเนื้อหวานพี่น้อง ดองโซดาอย่างดีนะครับ มักโซดาไว้ครับครบ ไว้จัด ซอยจุ้ให้พี่น้อง แล่นะครับให้พี่น้องชมนะครับ ไม่มีครับวันนี้ตลาดนัดนะครับ เนื้อไม่มีแต่มีตลาดนะครับ กินกับกระเทียมโทนมาร้านนะครับเข้ากันมาครับกุ้งครับ กุ้งสดๆดีนะ ปกตินะครับ เด็กใต้ กุ้ง1 กิโลนะครับเด็กใต้กินหมดนะครับแต่วันนี้ ไม่รับประกันนะครับเพราะวันตัวใหญ่มาครับ นี่ครับ28ตัวโลนะครับ28ตัวโลครับ สุดยอดครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรสมัยนะครับแฟนผมเองครับ ทำเมื่อไร แซ่บเมื่อนั้นครับร่อยเมื่อนั้นร่อยแรงครับร่อยแรงครับร่อยแรงครับพี่น้อง FC ท่านใดที่ชมก็ อย่าว่าอย่านี่กันนะครับนะ เด็กใต้ชอบกินพันนี้นะครับ ไม่ว่าที่กินตามเขานะครับชอบกินนะครับ คนในเตไม่กินผมก็ไม่สนับสนุนนะครับนะ เป็นความชอบส่วนบุคคลนะครับ แครอท กรอบหวานไหม ตัวเยอะๆพี่น้องเลยโอ้ย ทำอีไข่กันโอ้ยสุดยอดครับ ช่วงนี้มันไม่ไข่ครับ หากินยากนะครับเทนี้ครับเทผมอยู่นะครับเทเด็กตายอยู่นะครับ มันนานๆมาที่นะครับ นานๆมาที่ จัดไปแล้วครับตีเม็ดเลยพี่น้อง สั่งยังไม่มาเลยครับ วาซาบิ คลองมุพี่น้อง เป็นวัดอ้ายพืช ขอยัดนะครับ จ่ายถ้วยนะครับวันนี้ครับ ขอยัดจ่ายถ้วยนะครับ พี่น้องพริกแน่นๆลูกเพชรแน่นๆครับพี่น้อง สูตรสาวไม่ต้องห่วงครับสูตรแฟนผมครับสุดยอด เคยกินไม่ น้ำหมูไล่ น้ำตาไม่เล็ดนะครับ มา แฟนผมได้นะครับ เดี๋ยวทำให้กินนะครับ จัดไปครับเพื่อ FC ทุกครั้งนะครับ ตัวเติบๆตัวใหญ่ๆนะครับ ครับเอา แล้วพี่น้อง วาซาบินะครับไม่ใช่ ทางนี้ด้วยครับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ น้ำตาลเลย นี่ก็ได้แรงนะครับ เผ็ดครับ ผักไผ่ครับ กินลาบวัวลาบควายนะพี่น้อง ข้าวกันแรง เป็นกุ้งข้าวธรรมดากิโลนึง เด็กใต้กินหมดนะครับ วันนั้น 2-3 วันที่ผ่านมาไม่ได้ทำคลิปนะครับ อยากกิน แต่ไม่ได้ทำคลิปนะครับ มันมืด เลยไม่ทำ ไปซื้อมา 1 กิโล กินหมดเกลี้ยงตับคนเดียวนะครับ แฟนผมไม่กินนะครับ กินแต่แบบสุกครับ ลวก เอานะครับ จัดไปเพื่อ FC นะครับ อีกหนึ่งตัวนะครับ กินผักให้ครบทุกอย่างครับ มาเรื่องครับ เด็กใต้ ก็กินน้ำกันนะครับ ไก่เหมือนเดิมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และกดติดตามให้สำหรับช่องเล็กๆ ของเด็กใต้ Channel ด้วยนะครับนะ ฝากไว้ด้วยนะครับ กับช่องเล็กๆ นะครับ เด็กใต้ Channel ว่าที่ล้มเลิกการถ่ายทำแล้วนะครับ แต่พอดีมี FC ทักมานะครับว่า ให้สู้ๆ นะครับ คนเราตั้งใจทำไรต้องทำให้ได้นะครับนะ เด็กใต้เลยฮึดสู้มาแล้ว แล้วก็เพื่อครอบครัวของเด็กใต้ด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้เด็กใต้ Channel ก็ขอยุติการถ่ายทำเพียงแค่นี้ ไว้ติดตามคลิปใหม่ของเด็กใต้ Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้เด็กใต้ Channel ขอกราบสวัสดีครับ